ครับรผมอดีทหารพรานอ่ารักชอบสะอาดประธานฝ่ายยุศาสตร์และกฎหมายกลุ่มพี่น้องเพื่อไทยรุ่งขุนลาได้นำทหารพรานเึกบัตรทั้นที่สองสามสี่ซึ่งเป็นตัวแทนแต่ละจังหวัดมาให้กำลังใจและขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผู้นำนายการอมการสงเคราะห์ฐานทหารศึกและทีมงานที่เกี่ยวข้องที่ท่านได้กรุณาเมตตา ได้ับดันร่างพระราชบัญญัติโครงการสงเคราะห์ฐานผ่านไปตลอดมานั้นแม้ผลปลายทางจะเป็นอย่างไรนะนัณนะวันนี้พวกระผมได้มาขอของคุณและเป็นการแสดงพ้อเจริต่อท่านของท่านผลชี้แจงความเคลื่อนความคืบหน้าของการดำเนินการเรื่องเงินกระตุ้นเยเ็นกับพี่ร้องถามต่างเป็นระดับต่อไปครับ ทรั่าน,นอา่ออพี่น้องทหารผ่านศึกน,นอกประจำการบัตชั้นที่สองชัง้นที่สามและบัตรชั้นที่สี่ที่รักทุกท่านครับวันนี้ด้วยความเป็นห่วง ว่าทุกท่านมาไกลแล้วก็ได้ความลำบากทราบว่าได้ควักเงินเสียค่ารถค่าน้ำมันกันมาเองและว,วันนี้ก็แดดร้อนก็เลยขออนุญ,ญาตมาก่อนกำหนดผมอเรียมอย่างนี้ครับนับตั้งแต่ผมเข้าเปรัฐนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ทราบ ปัญหาและความต้องการของพวกเราทุกท่านว่าทุกท่านการยังชีพยังลำบากอยู่ในสถานะที่คุณภาพชีวิตยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเท่าที่ควรแล้วท่านก็อยากได้รับสวัสดิการเพิ่มในหลายด้านด้านหนึ่งก็คือชัดเจนก็คือเรื่องต้องการอยากได้เงินปนงเกียนออตั้งแต่ผมทราบเรื่องนี้ผมก็ ได้คิดแล้วก็เรียนกับทางวิชาตรดมีก็สรุปอยู่อย่างนี้ครับประการแรกเลยทางกระทรวงและรัฐบาลรวมทั้งผมถึงคุณความดีของทางบารสุดที่มีต่อประเทศชาติต่อประชาชนต่อกระทรวงอันนี้มีความตระหนักแล้วก็ ก็มุงในบุญบุญของน้กงาน่ารที <ination? S 1> ่ประการที่หนึ่งประการที ciert, ่สองการเผร่ข uh, ่าวสารที่ต้อมาเพ่เชื่อว่ายังไม่ีสามารถที่จะเชืในคุณภาพชีวิตให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เราพอใจประการที่สามการที่จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกระดับเราเห็นด้วยกระทรวงเห็นด้วยแล้วผู้น,นํารัฐบาลก็เห็นด้วยไม่มีใครขัดข้องหรือเห็นต่างว่าพอแล้วดีแล้วไม่ต้องไปยกระดับขึ้นมาอีกไม่มีทุกคนเห็นตรงกันว่าต้องยกระดับคุณภาพชีวิตขึ้นรายได้ก็ควรจะมีสูงขึ้นอันนี้ข้อที่สามเหจนรตรงกันทีนี้ก็มาข้อที่สี่ทุกท่านก็ได้สแสวงหาแนวทาง แล้วก็ได้สรุปมาว่าช่องทางที่ทุกท่านเลือกพวกเราเลือกก็เลือกที่จะเสนอกฎหมายเอเงินประชุมเกียิโดยก็าำนดเบื้องต้นคร่าวๆว่าท่านละสามหมนบาทอันนี้ก็ได้รับทราบแล้วได้เห็นร่างกฎหมายแล้วท่านยื่นแล้วผมก็ได้พบกับทุกท่านาหลายรอ,อกแล้วอันนี้ก็รับทราบอันนี้ เมื่อท่านเสนอแล้วเนี่ยกฎหมายที่ท่านเสนอก็เข้าสู่กระบวนการในการที่พิจารณาก็อย่างที่บอกว่าเนื่องจากมันเป็นกฎหมายการเงินต้องได้รับความเห็นชอบจากพร,ระนายกรัฐมนตรีเห็นชอบจึงจะเข้าสภาได้ซึ่งก็ที่ผ่านมาท่านก็คงทราบกระบวนการนี้ดีว่าในรัฐบาลที่ผ่านมาท่านก็พยายามที่จะผลักดันแล้วมันก็มาสะดุดหยุดลงที่ขั้นตอนนี้ พอมาถึงรัฐบาลนี้เนี่ยผมก็ได้ติดตามดูติดตามไปที่นี้ก็เป็นขั้นตอนขอความเห็นการจะออกกฎหมายแต่ในยน่วมปีในเรื่องของการเงินต้องฟังความเห็นจากหลายหน่วยงานเป็นต้นว่าหน่วยงานหลักเลยก็คือกระทรวงการคลังสำนังกงบประมาณแล้วก็ต้องดูเทียบเคียงกับต้องถามกอพอดูเทียบกับภาคการอื่นทั้งบางนานอื่นหรือแม้กระทั่งอ,อสมอท,ที่ทุกท่านเดี๋ยวเทียบ นายกตุนตีก็ฟังความเห็นมานทุกหน่วยงานก็เรียนตรงๆเลยว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ตอบมาลักษณะตอบมาก็คือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินการทางที่จะไม่ที่สนองตอบไม่ได้บางนั้นแต่ถ้าจะสนองตอบได้ก็จะเป็นการพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่ว่าควรจะเป็นยอดเงินเท่าไหร่และแต่ละชั้น ควรจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันควรจะ,ะจำแนกให้ตรงกับกลุ่มเบบางหรือกลุ่มะระดัอนอย่างไรอันนี้คือแนวทางที่ทางหน่วยงานต่างๆเสนอแนะมาผมเองก็ได้ปรึกษากับท่านผอท่านผูบบ้การท่านบอเอกนี้ิธิตลอดว่าเราจะปรับยังไงให้มันเป็นไปได้ตามความเห็นหรือตาม ข้อเสนอของหน่วยงานที่เขาเสนอรัฐบาลมาผมก็ได้ให้ท่านพอท่านอดีตเด็กนที่ลองไปทําสูตรใหม่มาสูตรที่มันจะเป็นไปได้ลองทํามาท่านก็ได้บอกกับผมว่าท่านก็นเดินทางไปฟังความเห็นกับทุกท้านแล้วท่านก็เสนอสูตรผมมาแล้วเสนอสักพักแล,ล้ลังนานแล้วหละัะน่าจะประมาณเดือนแล้วประมาณเดือนเดือกว่าท่านเด็นเสนอมา ทีนี้ล่าสุดก็มีของพวกเราอีกกลุ่มเสนอมาล่าสุดรู้สึกจะเป็นสองสมัมปนมาที่ไหนเสนอมาที่ผมผมก็ได้ดูสุดผมก็ได้เรียนกับคณะรัฐมตีบางท่านหลายท่านที่รับทราบเรื่องนี้ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าเราจะหาทางออกอยังไงดีดก็ทางหน่วยงานกฎหมายของรัฐบาลในกระทรการเขาเแนะแนะว่าถ้า รัฐบาลหรือกระทรวงกละงจะช่วยไม่มีความจำเป็นต้องออกเป็นกฎหมายก็ได้ไม่ต้องผ่านสภาจะเร็วที่สุดก็คือกระทรวงสามารถออกเป็นระเบียบระเบียบว่าด้วยเงินปดุกเกียรติได้เลยออกได้เลยแล้วก็เร็วเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะหาะหลักประกันเนี่ยแม้ไม่ใช่กฎหมายกฎหมายไม่ได้เข้าสภาก็ไม่ใช่ทางตัน ยังมีทางที่เร็วกว่ารักกว่าก็คือระเบียบว่าด้วยเงนินพนุเกียรติผมก็สนใจตัวหลังเนี่ยเพราะว่าถ้าเข้าสภาแล้วก็จะมากถ้อยมากฟามอยู่จะคุมยากคุ้มยากหลอมความคิดกันยากพกรดร่วมรัฐบาลก,ก็หลายพรคก,ก็ไม่รู้พักไหนจะคิดยังไงแต่ถ้าเป็นระเบียบแล้วเนี่ยก็กระทรวกงกลาโหมทาเองได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่เพียงว่าเราก็มาดูตัวเลข การให้ได้ข้อสรุป like ท so ี so, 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 course, ่เป็นไปได้ผมก็จะหารือกับทางกระทรวงการคลังสนงบเสร็จแล้วก็เสนอหารือท่านนายกรรีว่าสูตรไหนจะมีความเป็นไปได้สูตรไหนเหมาะกับสถานการณ์การเงินการของประเทศก็จะพิจนําเสนอซึ่งต่อไปนี้เรื่องเงินแม้แต่เรื่องเงินเองทางกระทรวงการทลังบอกว่ามีข้อจํากัดเรื่องงบประมาณผมเองก็ได้คุย กับทออ่านพ่อเดี๋ยวนี้ที่ก็คุยกันว่าเรามีทางหาหนึ่งทางอื่นไหมคิดกันก็พอมีทางหาหนึ่งยี่ที่ไม่ต้องเป็นมาละงบประมาณของรัฐหรือไม่ใช่ใช้กัเงินกระทรวงอังคางเราก็มีทางของเราอยู่คนี่ก็คิดกันไว้กันอยู่ว่าจะมีทางออกเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องพรบที่เรายื่นผมเองก็ เพิ่งสร้าไม่นานแต่ว่ายังไม่คอเนเฟิร์มยังไม่ยืนยันว่าที่บอกว่าท่านนายกไม่เห็นชอบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปขอรู้อีกทีว่าจริงหรือไม่แต่ว่าแม้สมมุติว่าท่านไม่เห็นชอบจริงนะครับก็จะเป็นทางเลือกที่สองที่ผมบอกกับพวกเราจะรูนเน้เลยว่าเราก็ออกเป็นระเบียบนะมารวมสูตรมารวมตัวเลขกันฉะน,นั้นะฉนนั้นนี่ส่วนที่หนึ่งที่กล่าวเรียนทุกท่านว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็ จะเอาปัญหาข้อนี้ของทุกท่านความต้องการของทุกท่านมาขุมคิดทํางานกันไปด้วยกันกับท่านท่านผอแล้วก็จากเครือข่ายและหลายเครือข่ายเพื่อที่จะพยายามเผาดันเรื่องนี้ให้สําเร็จนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็มีข้อเสนอหนึ่งว่าเพื่อเป็นการเชื่อชูเกียิให้สมเกียิของพวกเราก็อยากจะมีวันทหารผ่านศึก ซึ่งที่จริงก็มีแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นวันหยุดราชการหรือเป็นวันที่จะทําให้คนทั้งประเทศได้ตระหนักได้ต่อย้ำความทรงจําประชาชนสังคมเพราะนั้นวันมันมีแต่ทํายังไงจะผลักดันให้เป็นวันที่คนทั้งประเทศต้องรู้เรื่องนี้เช่นหยุดราชการหรือต้องอทําอะไรซึ่งเป็นเชิงสัญ,ญลักษณ์ให้คํเนืงนึกถึงพวกเราอันนี้ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ผักดันได้โดยไม่ยากผมก็จะรับเรื่องนี้ผักดันเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับงบประมาณถูกไหมครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปคานึงว่ามันไปชนกับวันไหนไหมมันไปตรงกับวันอื่นวันใดหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าอันหลังนี้น่าจะรับปฏิบัติได้รังจึงขออนุญาตเรียนพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านให้เป็นที่สร้งางนะครับก็มาวันนี้ก็นนต้องขอ ขออภัยหน่อยที่กระทรวงอาจจะดูแลได้ไม่ดีพอเพราะว่าตอนแรกประมาณการว่าน่าจะสี่ห้าพันตั้งสี่ห้าพันแล้วหออ้องขอประชุมที่เตรียมไว้นี่ก็น่าจะรับไม่ได้ก็เลยคิดว่าตรงนี้พอตรงนี้ก็คุยกับห้ออยู่เหมือนกันท่านห้องอก็บอกว่าได้มาถึงครั้งนี้แล้วไม่กลัวแดดกลัวฝนขอแต่ว่าทันตีได้ลงไปพูดคุยแล้วก็ ให้ข uh, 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 ้อมูลให้ความจริงกับพวกเราก็เลยขออภัยในการต้อนรับก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางมาจากทางไกลกลับบ้านก็ให้เดินทางกลับ้วยความสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีความเจริญแม้สิ่งที่ได้จากลับอาจจะดังไม่เป็นที่พอใจไปทาธุรกิจหรือทำอาชีพใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จได้เจริญนะครับทั้งตัวท่านและครอบครัวให้มีสุขภาพที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไปนะครับถ้าหากว่าจะมีอะไรเสนอแนะแลกเปลี่ยนอีกก็ยินดีที่อยู่ด้วยทุกท่านในชั้นนี้ขอขอ,ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอ่นาน่านหมดเอาเอา